ธิษฐานเอานิพพานสมบัติเสีย ไม่ต้องยุ่งยากลำบากต่อไป พลังอันนี้เราเก็บเอาไว้ ในจิตใจให้มากเราจะเป็นสัมมาทิฏฐิไปตลอดทุกภพทุกชาติจนถึงสำเร็จอรหันต์ได้จนถึงนิพพานได้ก็ต้องเป็นสัมมาทิฏฐิ วันนี้หลวงพ่อนำอธิษฐานเพื่อให้มั่นคง ให้เราได้คลายจากพยาบาททุกชนิดที่เคยมีมาก่อนและกำลังมีอยู่ให้หมดไปเพื่อไม่ขวางทางพระอริยะ พระโสดาละสักกายทิฏฐิไม่ถือร่างกายตัวตนว่าเป็นเราของเราเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะและปลอดโปร่งว่างจากสภาวะอุปทานขันธ์จาก ปุถุชนมาเป็นอริยะเลื่อนขึ้นมาขั้นหนึ่ง ในขั้นหนึ่งเป็นตามลำดับว่าพระโสดาเอกพีชีหนึ่งชาติโคลังโคละห้าหกสองสามสี่ห้าหกสัตตุปรมาเจ็ดชาติเป็นประเภทไป แต่เมื่อเราตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นคงแล้วเราไม่ผิดทางต้องไป มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติต้องนิพพานสมบัติสามอย่างนี้แน่นอน ในเทวโลกมีพรหมด้วยแต่เราขออธิษฐานเป็นเขตอริยะเท่านั้น ถ้าไปเป็นพรหมเป็นฌานเป็นพรหมนั้นนาน กว่าจะได้บรรลุเป็นอริยะต้องทรมานอยู่ในโลกต้องได้รับทุกข์ยาวนาน เราจึงตั้งใจอธิษฐานเอาแค่สมบัติทั้งสาม เพื่อจะให้ย่อลงมาจากตายนาน ลำบากนานมาน้อยลงน้อยลง มิจฉาทิฏฐิเกิดไม่สิ้นสุดไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ใดพยากรณ์ได้ว่ามิจฉาทิฏฐิสำเร็จเมื่อไรไม่รู้ญาณไม่ถึงเลย อนาคตังรัชญาณไม่พอที่จะรู้ได้แม้แต่อุทกดาบสอนันตบทอยู่ในฌานเป็นสัมมาทิฏฐิครึ่งหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ตลอดได้พยากรณ์จากพระพุทธเจ้าองค์นี้ว่าอุทกดาบสอาฬารดาบสอาจารย์ทั้งสองที่ศึกษามานั้นเป็นพระอรหันต์เมื่อไร จึงพระองค์ในคำสุดท้ายว่าฉิบหายแล้วไม่พบมรรคผลนิพพาน จึงความยาวนานของพรหมที่เวียนว่ายตายเกิดนานเกินไป จนฌานไม่ถึงเราต้องหลีกเลี่ยงอรูปฌานหลงว่าเป็นนิพพานเสีย ซึ่งเป็นสุญญตาพรหม แต่ซึ่งสุญญตาในศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสนี้ ว่างจากตัวตนสุญญตาไม่มีตัวตน กับสุญญตาพรหมนั้นคนละสุญญตากัน สุญญตาในรูปฌานนั้นยังนึกว่าเราเป็นสุญญตาเราเป็นพระอรหันต์เราเป็นพระอรหันต์อรหันต์คือเราเราคืออรหันต์ยังเป็นอัตตาตัวตนเมื่อพระองค์ไปโปรดไม่ว่าผู้ใดรูปใดคนใด คลายจากอรูปฌานที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมาฟังธรรมมาดับไฟสามกองราคะโทสะโมหะแล้วบุคคลนั้นก็เข้าถึงซึ่งความเป็นอรหันต์ทั้งหมด ที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้น บัดนี้พวกเราอธิษฐานเอาสัมมาทิฏฐิไว้ก่อน เพื่อมีความหวังในอนาคตว่า วันหนึ่งเราได้ไปสู่สวรรค์ดีกว่าไปอบายภูมิทั้งสี่ นรกเปรตสุรกาสัตว์เดรัจฉาน วันหนึ่งเราคงไปได้ถึงนิพพานสมบัติ เรามีความหวังในสัมมาทิฏฐินี้มีพลังจิตอันมั่นมั่นคงแน่วแน่อย่าได้หวั่นไหวสิ่งนี้ อบายภูมิไม่น่าไปเลยทุกอย่างเดียวไม่มีอะไร เราควรเว้นวันนี้เราขออำนาจหลวงพ่อทวด ที่ได้สำเร็จขึ้นแล้วนี้ เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป้องกันเราให้ไม่ให้ไปอบายภูมิด้วย เพราะหลวงพ่อทวดประวัติเป็นปราชญ์ การโต้วาทะหรือการ สอบ พระไตรปิฎกการพูดพระไตรปิฎกจาก ศรีลังกาสิงหลนั้นหลวงพ่อทวดชนะมาตลอดนะ มีพลังไม่แค่ศักดิ์สิทธิ์เฉยๆยังเป็นปราชญ์ในแผ่นดินด้วย ในสมัยอยุธยา ให้เรารู้สึกว่า สังฆบูชาของพวกเรานั้น ยังมีอานุภาพคุ้มครองอยู่ เมื่อพระเจ้าวางศาสนาไว้ถึง ห้าพัน ปี หลวงพ่อทวดก็คงถึง ห้าพัน ปีคิดว่าเนาะหลวงพ่อจำเนียนคิดเอง เพราะว่า สี่ร้อย ปีแล้วยังมั่นคงด้วยความเคารพบูชา เราสังเกตว่ารูปพระสงฆ์เนี่ย หลวงพ่อทวดยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนี่ใหญ่ปกติบางวัดใหญ่มากห้วยมงคลก็ใหญ่มากที่ไหนก็ใหญ่เยอะแยะเลยเห็นตอนนี้เพราะพลังสังขานุภาพของหลวงพ่อทวด บุคคลอื่นพระองค์อื่นเยอะแยะในยุคนั้นมา ไม่มีใครนับถือแล้วหายไปแล้ว จากวงการพระสงฆ์ที่เป็นเสกศักดิ์สิทธิ์แต่หลวงพ่อทวดนั้นยิ่งคนต้องนับถือเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อันอื่นตก ความศรัทธานิยมตกลงไปจนหายไปเลย แต่หลวงพ่อทวดนี่ไม่เคยตกมีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้น บัดนี้พวกเราได้มงคลเกิดขึ้นแล้วในวัดเขาหลาวที่นี้ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไป เป็นที่พึ่งทางใจของบุคคลผู้นับถือพุทธศาสนาสังฆานุภาพ จะได้ชวนกันรักษาไว้ เป็นพลังรวม ทุกสารทิศ หลวงพ่อคอยปลุกทุกธาตุเพื่อให้ธาตุเรานี้อยู่เป็นพลัง รักษาธาตุรักษาชีวิตให้เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่เรื่อยไป ปลุกธาตุเอาไว้ปีนี้ก็ทำหนังสือแจกปลุกธาตุให้ทุกคนทุกคนเท่าที่เราส่งได้ เพื่อให้ไปท่องเอาไว้ อัศจรรย์หลวงพ่อคิดว่าโรคจะเพิ่มขึ้นในเรื่อง ผ่านมาแล้วหนึ่งโรคก็คือกรดย้อนขึ้นมาแต่ อาจจะเกิดอีกนี่พอดีไปอินเดียสวดมงคลเก้า ให้คนที่มีโรคลดหรือหาย และให้คนถูกของหาย ใช้พลังจิตรุนแรงที่สุดเท่าที่สวดมา แล้วก็ขออนุภาพพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ที่นั่นมีกระแสยังอยู่ กระแสพระองค์อยู่ถึงห้าพันปี พอพลังก็ย้อนกลับมาใส่หลวงพ่อจำเนียรหายหมดเลยทุกอย่างเกลี้ยงเลย ออกจากที่สวดตอนเช้าก็ว่าทำไมหลวงพ่อจำเนียรหนุ่มขึ้น <laughs> นี่ขึ้นพลังอานุภาพใต้ต้นโพ พลังพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพทำให้หลวงพ่อมีความสุขมากตอนนี้จิตใจสบายมีแต่ความสุขซึ่งไม่เคยพบมาก่อนในร่างกายพบแต่จิตใจ ส่วนร่างกายนั้นอยู่แต่กองทุกข์เช่นกันแต่มาตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้ ไม่มีทุกข์ในกายด้วย มีแต่เวทนาปรากฏตามธรรมชาติแต่ทุกข์ไม่มี ทำให้พ้นไปอีกขั้นหนึ่งเราพ้นทุกข์ไปขั้นหนึ่ง ใน อนุภาพทั้งสามในรัตนตรัยนี้ เป็นพลังดลบันดาลให้หลวงพ่อจำเนียรอยู่ต่อเพื่อได้ช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์มากๆเพราะทุกคนเกิดมาในกองทุกข์ทั้งนั้นเลย วันนี้เรานำหลวงพ่อจำเนียรนำแผ่เมตตาเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกอย่างแล้วขอ อานุภาพคุณพระรัตนตรัยแล้วว่า พุทธานุภาพพุทธบูชามาเตชวันโตนี้ขอให้พระเจ้ามีเดชมีนาถมีอำนาจวัฒนามีบุญบารมีเอาอีกครั้งก่อนหลวงพ่อต่อไปอย่าให้มันตกว่าตามนะพุทธบูชา มหาเตชวันโต ข้าพเจ้า บูชา คุณพระพุทธเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า มีเดช มีอำนาจ มีวาสนามีบุญบารมี ธรรมบูชา มหาปัญญาโย ข้าพเจ้าบูชาพระธรรมคุณพระธรรมเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญารอบรู้ในกองสังขารบาปบุญคุณโทษประโยชน์มิใช่ประโยชน์ขอให้ข้าพเจ้าเข้าถึงโลกุตตรธรรมเก้าประการมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งขอให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงอริยมรรค อริยผลเป็นพระอริยบุคคล สังฆบูชา มหาปัญโย ข้าพเจ้า บูชาคุณพระสงฆ์เจ้าขอให้ข้าพเจ้า มีปัญญา รอบรู้ในกองสังขาร บาปบุญคุณโทษ ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ขอให้ข้าพเจ้า ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง มีจิตใจเบิกบาน ในธรรมวินัย ของพระอริยะทั้งหลาย เหมือนดอกไม้บาน ขอให้อาสวะ กิเลส มลทิน บาปกรรม เครื่องเศร้าหมอง เหี่ยวแห้ง หมดไป สิ้นไป เหมือนดอกไม้ เหี่ยวแห้งร่วงโรย ตามกาลเวลา ทุกเมื่อเทิน เอากราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เอาความพิธีพุทธาภิเษกจบลงเรียบร้อยทุกประการ
สาธุ
ไฟดับบ้างติดบ้าง เวลาไฟดับเราคิดว่าเหมือนก็เที่ยวในบาร์แต่เราอยู่ในพระก็ดีก็ดีมากกว่า แต่เรานี่อยู่ในพระในวัดได้ ความมืดใจสว่าง